ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมากินแตงโมนะครับ
แตงโมแตงโม
ตัวที่ช่วยกินนะครับก็คือตัวนี้นะครับ
กินกินกิน
สุนัขนะครับเจ้า
อ๊บ
บัวเงินนะครับ
กินแตงโม
ชอบกินแตงโมนะครับ ซึ่ง จะกิน สามสี่ วันกินครั้งหนึ่งนะครับหรือว่า
นะ ฮะ แตงโม
ถ้ามีโอกาสนะครับหรือว่ามีการซื้อแตงโมมาก็จะ
กิน กินไหมมึงอ่ะ
ให้เขากินนะครับส่วนตัวขาวนี้นะครับ
กินแตงโมเลย
อันนี้ชอบกินขนมนะครับ
เอา
ครับขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณที่ คอมเมนต์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ
หมดแล้ว
ขอบคุณนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับที่บ้านนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
เลี้ยงสุนัขนะครับสองตัวนะครับ
กินกิน
กินทั้ง หัวหานะกินกินทั้งข้าวนะครับ กินทั้งสิ่งของนะครับขนมนมเนยกินหมดนะครับส่วนตัวขาวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ
เอามาหากินนะ
เขาก็ จะกินบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ
กินไหม
มาดูสุนัขนะครับกินแตงโมนะครับ
หมดแล้ว
หวานนะครับแตงโมลูกนี้นะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนอนทับไปให้คือได้ เออ
ทาแป้งนะครับ
ทับแป้งทับแป้ง
หมัดเยอะนะครับพี่น้องนะครับ
จะได้ไม่มีหมัด
ถ้า อาบน้ำต้องทาแป้งนะครับเพื่อ
แป้งสำหรับสุนัข เออ
กันคาวนะครับ
หามา
ขอบคุณนะครับ
มาแล้วมาแล้วตัวนั้นอ่ะ
นี่อ่า อารมณ์สกปรก
เออ
อืม
โอเคโอเคโอเค
ตัวกะทิมือเนอะ
ปิติปิติ โอเคโอเค
ตามได้
โอเค
ไอ้ที่บิ๊กซีมันนะแล่ว
แล้วฮะ ทำไมตามันดำอ่ะ กินได้ไหม โดดโดดโดด ฮะหน้าดำ ลุกขึ้นขึ้นเออลุกขึ้นเออเดินเดิน ขึ้นขึ้น โอ้โห ขึ้นขึ้นอีกขึ้นโดดโดด เออ เอออย่ากัดอย่ากัดกัดอย่ากัดอย่ากัด ลุกขึ้น โดดดิ โดดโดดเออ อ้วนมาดาสัตว์
กินลกไปไอ้หัวเดียวแกไปแจหัวน้องนี้ใช่ไหม ไปเอาในครึ่ง
เห็น หลง ฮะ อ๋อ หมดแล้ว